บ้านที่มีคุณภาพนั่นเหรอคะ แค่เดินเข้าโครงการ ก็ต้องรู้สึกดี อยู่แล้วมีความสุข ร่มรื่น สิ่งแวดล้อมดี แค่นี้ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วล่ะค่ะ ที่เลือกที่นี่ก็เพราะคุณภาพนี่แหละค่ะ ราคาก็โอเค โครงสร้างก็ดี คุ้มกว่ากันเยอะเลยค่ะ แบบบ้านก็สวย บ้านจริงกับบ้านตัวอย่างเหมือนกันเลย ไม่ต้องตกแต่งเพิ่ม ดูแลเราดีมากๆ แล้วก็ทำตามสัญญาทุกอย่าง เลยมั่นใจกับที่นี่มากๆค่ะ เพื่อนบ้านก็น่ารัก นี่ก็ซื้อไว้ให้ลูกๆอีกสองหลัง อะไรจะดีไปกว่าเลือกสิ่งดีๆ มีคุณภาพให้กับครอบครัวล่ะคะ